ยโสธรอีกหนึ่งประเพณีถือว่าหนึ่งเดียวในโลกนั่นเองครับ ประเพณีจุดไฟตูมกานะครับ เริ่มกันแล้วนะครับที่ยโสธรครับ บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธรครับทางจังหวัดรวมกับทางอำเภอเมือง วัดบุรพาบ้านทงแต่หน่วยงานที่เกี่ยวของจัดงานเทศกาลจุดไฟตูมกาหนึ่งเดียวในโลกจังหวัดยโสธรซึ่งก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับนายชรินทร์ทองสุขพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรนางสินีนาถทองสุขเป็นประธานเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับปีนี้มีผู้มาร่วมร่ำแสดงไฟตูมกานะครับกว่าพันคนท่ามกลางบรรยากาศการจัดแสดงแสงไฟสีสันจากต้นตูมกาที่สวยงามและยิ่งใหญ่ตระการตานั่นเองกิจกรรมประกอบไปด้วยการจัดแสดงต้นไฟตูมกาแห่งความจงรักภักดีและนิทรรศการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านนายกเหล่ากาชาดร่วมรำกับนางรำกันนำนี่คือต้นไฟตูมกาแห่งศรัทธานะครับนอกจากนี้มีการสาธิตแกะสลักไฟตูมกาการจุดเทียนตูมกาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาการประกวดเต้นบาสโลบกันนำนะครับเต้น
ค่ะ อืม
cover dance ถูกประเพณีถูกสีสันเอามาร่วมโตกันประกวดส้มตำลีลาประกวดธิดาตูมกาจำแลงประกวดห้องเพลงหมอลำรวมสมัยกันนำและก็ร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
อืม แม่นค่ะ นี่ ค่ะ
นอกจากนี้อาหารการกินก็มีสินค้าโอท็อปสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ของกินของฝากยโสธรมากมายให้ได้เลือกสรรกันนั่นเองนะครับไปช็อปชิมไปแช่ไปเบิงบรรยากาศกันได้นะครับเทศกาลจุดไฟตูมกาหนึ่งเดียวในโลกที่ยโสธรจัดมาแล้วตั้งแต่วันที่หกที่ผ่านมาไปจนฮอดสิบพฤศจิกายนที่นาที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรมาร่วมการสืบสานงานประเพณีจุดไฟตูมกาให้เป็นที่หูจักอย่างแพร่หลายและการรับรองว่าจะประทับใจในมนต์เสน่ห์ของวิถีอีสานอย่างแน่นอนครับ